กล้วยไม้ดิน
7 ธันวาคม 2563 ผมมาอยู่ที่
แล้วขายไง ละ
เขาเรียกว่า อะไรแคนยอน ระนองแคนยอน ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนผมเพิ่งมาครั้งแรกนะครับ ที่นี่จังหวัดระนอง ก็ฟากนู้นก็จะเป็นแอ่งน้ำซึ่งแบบ สวยงาม สวยงามใหญ่ ส่วนตรงนี้ที่มาจอดรถ
แล้วข้างในมีปลาเหรอ
อ๋อขนมปัง
ใช่ค่ะมีค่ะมีปลาตะเพียน
อ๋อ
สวัสดีครับ
เยอะ
ขนมปังอร่อยไหมครับปลาเคยมาบอกไหมครับ
อ๋อนี่ขนมปัง
มนบอกให้ซื้อไปถุงหนึ่ง
สมั
มนให้ซื้อ
ยเด็กๆผมก็ไป
ที่นี่เรียกว่าอะไรนะระนองแคนยอน
ขนมปังที่ร้านขนมปังกินนะ
ใช่ค่ะระนองแคนยอน
คือตรงไหนเอ่ย
เพราะว่ามันไม่ได้เสียเขาตัดขอบไง
ด้านในอะค่ะ บริเวณ
ไม่ใช่ในนั้น หรือรอบนี้เรียกว่า
ค่ะ ใช่ค่ะระนองแคนยอน
แล้วไม่มีเรือให้พายไม่มีอะไร
ไม่มีค่ะ ไม่มี
อ๋อเป็นแต่ธรรมชาติ
ใช่ค่ะ
ก็นึกว่ามีเรือแคนูให้พาย
ไม่มี
ตะลุยผจญภัยแอ่งน้ำ น้ำเชี่ยว <laughs> น้ำหลากไม่ใช่นะ
นักท่องเที่ยวเริ่มมาอย่าง
ค่ะเริ่มมาเรื่อย
ที่นี่เปิดมานานยังครับ
ๆเปิดประมาณสัก
อ่ะ
20
เดี๋ยวแนะนำตัวก่อนช่อง YouTube ริโชคนะครับแฟนคลับเกือบ 90,000 คนแล้ววันนี้มาเจอแม่ค้าเป็นคนที่ไหนครับขอคุย
ม่วง ก็อยู่หลังรถ
คน
ด้วยคน
คนหาส้มแป้นค่ะ
หาดส้มแป้นเลยแล้วภาษาตรงนี้เขาแหล่งใต้ไหม
ใช่ค่ะ แหลงตาย
แหล่งใต้แหล่งแปลว่าพูดนะครับแหล่งใต้ ผมพูดไม่เป็น <laughs> เพราะผมคนที่อื่น
<laughs> พูดไม่เป็น
แล้วนักท่องเที่ยวมาเยอะไหม
ก็มาเรื่อยๆนะคะ
ถ้าไม่มีโควิด
ใช่ค่ะจะ
ตอนนี้จะเป็นยังไงครับถ้าไม่มีโควิด
ก็คนจะเยอะอยู่ค่ะ
เยอะอยู่ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์หรือเทศกาลหยุด
คนจะไม่มีที่จอดรถเลยค่ะ
ไม่มีที่จอดรถเลย
คน ใช่ค่ะคนจะเยอะมาก
ไม่เอาใส่อะไรแล้วนะ
ครับครับ มากันทั้งวันเขาจะมากันประมาณกี่โมงถึงกี่โมง
ค่ะมา ถ้าคนจะเยอะก็เป็นช่วงบ่ายๆอะค่ะบ่าย
บ่าย
น้องฝากกล่องพอดีมันใส่ของมา
สอง ได้
มีอาหารปลา
เผื่อน้องได้ใช้ได้ถ้าใช้ไม่ได้ก็ฝากทิ้งด้วย
อันนี้ขายถุงละกี่บาท
แต่มันมีขยะตรงนี้
อันนี้ถุงละ 50 บาท
อ๋อได้
นิดนึง
ค่ะเป็น
ได้ค่ะ
นิด
ร้านนี้
ตะกร้าตะกร้าละ60บาท
เดียวนะ
อ๋
ส่วนในเนี้ยเผื่อไปใช้
ตะกร้าใหญ่ 100 ค่ะ
อ
อะไรได้
อ๋อ
เพราะ
ใหญ่ๆนี่100
มันเต็มรถไง
เดี๋ยวผมเดาก่อนอย่าเพิ่งบอกนะ
ก็เลย น้องใส่ของอยู่เผื่อได้
มันมีปลาพวงด้วยไหมครับ
ก็ให้ไป
มันก็มีนะคะแต่น้อยมัน
แต่ขออนุญาตฝาก
และโดยมากจะเป็นปลาอะไร
ส่วนมากมันจะมีปลานิลปลาตะเพียนปลาคาร์ฟจะเยอะจ้ะ
มีปลาคาร์ฟด้วยนะครับเขาเอามาปล่อยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นปลาปล่อยสะเดาะเคราะห์ค่ะ
ปล่อยสะเดาะเคราะห์แล้วเขาโดยมากไปซื้อปลามาจากไหนครับ
ตรงนี้ก็ขายปล่อยเหมือนกันนะคะแต่ก็ในตลาดด้วย
อ๋อ แต่วันนี้ไม่มีปลา
ค่ะหมดแล้ว <laughs> ใช่ค่ะ
ขายหมดแล้ว โอ้โห แล้วเดี๋ยวพอสักพักก็ลงเรือเอาแหไปจับมาใหม่
ไม่ค่ะ
<laughs> ไม่ใช่นะ <laughs> สุดท้ายเดี๋ยวจะไปเดินเที่ยวแล้วมีอะไรฝากบอกอ่ะเชิญ
จ้า
น้องชื่ออะไรครับ
บอกอะไร ชื่อดาวค่ะ
อ่ะเชิญคนมาเที่ยวอ่ะ
เขา เรียกอะไรอ่ะที่นี้
ระนองแคนยอนปลาเยอะนะคะ
อยู่ที่ไหนตำบลอำเภออะไร
อยู่เหงาค่ะ
เหงาเหงาแปลว่าอะไร
อำเภอเมือง
รู้ไหม
ใช่ที่นี่ฮะส้มแป้น
เขาท่ามมาที่นี่อะไร
ที่นี่หาดส้มแป้น
หาดส้มแป้น
อำเภอเมือง
อำเภอเมืองค่ะ
เดี๋ยวก่อน
อำเภอเมือง
อำเภอเมือง
เดี๋ยว
อ๋อ
กินในขนมปังบ้างเหรอ
น้องคือที่บอกว่าเหงาคือตัวน้องอยู่เหงา
ขนมปัง
ใช่ค่ะ
อ๋อคน
ได้มาได้แฟนที่
อันเนี้ย
แ
นี่
ตะกร้าหนึ่งเท่าไหร่นะ
ล้วเขาเรียกว่าคนเหงาป่ะ
ใช่ค่ะคนเหงา
เอาตะกร้าหนึ่งเอานี่
แล้วถ้าตรงนี้คนหาดส้มแป้น
จะเหม็นมือ
คนหาดส้มแป้นจ้ะ
เดี๋ยว ใช่เดี๋ยวกันหนูนับ
อ๋อ เหงาแปลว่าอะไรรู้ไหมครับ
มันเสียตังค์เยอะเอาไปดู
ไม่ทราบ
ไม่ทราบที่มา
จ้ะ
อาจจะ
เออ
เอานี่ดีกว่าเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวมีที่ล้างมือ
เจซื้ออะไร
อันนี้เหม็นเดี๋ยวก่อนเราจะเหม็น
อะไรเหม็น
ค่ะถ้าเป็นอาหารเม็ดมันจะคาว
ขอบคุณค่ะ
เจเพิ่ม 40เอาอันใหญ่ไปเลยเดี๋ยวเล็กรวม
มือหน่อยนึง
ไหน
เอาอันใหญ่ไปเลยหนึ่งตะกร้าไปเลยหิ้วไปเลยเลี้ยงปลาครับผมชอบเลี้ยงปลา
เอาหมดนี่
<laughs>
แล้วเจ้าเดียวกันไหม
เจ้าเดียวกันเจ้าเดียวกันไหม
ค่ะ
เป็นพี่น้องกันหมดนะ
รวมกันนะคะ
อ๋อ
เอาตะกร้าเลยเหรอเอาตะกร้าจ่ายไป
เป็นหุ้นกัน
เอาไปเลยเอาตะกร้าไปเลย 100 บาท
60 แล้วเดี๋ยวใส่100เอาเปิด
ใจดี
นานๆมาเที่ยวครั้งหนึ่ง
เจ้าอะไร
อ๋อ40 บาท
เดี๋ยวเล็กร่วมทำบุญแล้วอ่ะ
นี่กัน
เชิญชวนนักท่องเที่ยวเชิญ
ทอน หนูทอนมา10 บาท
ก็
เอาตะกร้าเดียว
จะบอกว่า
บอกเขาเชิญชวนมาเที่ยวหาดระนองแคนยอนนะคะปลาเยอะ
เชิญชวนมาเที่ยวระนองแคนยอนนะคะปลาเยอะค่ะ
แล้วไม่ทราบว่า เอาบอกอีกทีหนึ่งเผื่อคนมาจากทั่วประเทศเนาะ
ค่ะ
ไปแล้วนะ
มีวันหยุดไหม
ไปปล่อยแล้วนะ
ไม่มีนะคะ
ทุกวันเลย
เปิดตั้งแต่7:30เลยค่ะจนถึง6 โมงเย็น
แล้วนอกจากร้านเราที่มาขายตรงนี้มีร้านอื่นมาด้วยไหม
มีนะคะช่วงเทศกาลนะคะถ้าเป็นช่วงเทศกาลคนจะเยอะก็จะมีแม่ค้าอื่นๆเยอะ
อ๋อ แล้วเกิดพี่มาเปิดอีกคนหนึ่งได้ไหม
ใช่
<laughs> พูดเล่นพูดเล่น <laughs> โดนไล่กลับไปเลยมาจากไหนไปเลยใช่ไหมมาแย่งเงินฉัน
ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> พูดเล่นพูดเล่นไปก่อนครับ
จ้าให้อาหารปลาให้สนุก
<laughs> โอเคครับ <laughs> ก็ธรรมชาติสวยงาม ผิดจากที่ผมคิดไว้เยอะเลย <laughs> ตอนแรกผมนึกว่าเป็นเหมือน แอ่งน้ำไหลจากน้ำตกเป็นคลองหรือคล้ายๆแบบที่เขาแบบเรือ พายเรือแคนูอะไรเงี้ยหรือเรือโต้คลื่นแบบคลื่นน้ำตกที่ ไหลไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับไม่ได้โต้คลื่นหมายถึงว่าเรือที่ไหลไปตามน้ำนะครับ แต่ว่า <laughs> ไม่ใช่คือตรงนี้จะเป็นแอ่งน้ำสวยงาม นะครับแอ่งน้ำธรรมชาตินะครับ โอ้โหปลาเยอะปลาเยอะ นี่ นี่มาเลยเต็มเต็ม100ช่วยกันทำบุญ โอ้โห โอ้มีปลาคาร์ฟด้วยนะ เดี๋ยวให้ดูก่อนเจ้ลอย
จะพูดต้องถือเลยใช่มันไม่
ระวังหล่นนะ
ว่าไง
โยน
เยอะ
โอ้โห
มีปลาคาร์ฟด้วยไม่ได้สวยมากเลย แล้วก็คงไม่มาปล่อย
นี่ เด็กๆชอบแน่นอนแต่ระวังตกลงไป
โยนตก ใช่
โอ้มันปลิว
เจไปถ่ายเล็กหน่อย
อืม
ไปยืนมุมนี้ระวังหล่นนะมันเป็นกระยิบกระยับนะ
อืม ใช่อุ้ยมันกระโดดได้นะ
เจจับดีๆพี่มนขอยืมหน่อยนึง
อืม
ครับ เจตั้งกล้องดีๆดูนะครับนี่
อ่า ไงนะคะ
อย่างเงี้ยนะวันนี้วันที่7 ธันวาคมนะ63 2563
อืม
มน
นี่
เนี่ย
ดูนะ
เออ
ดูเจไปไกลๆเลยจะได้เห็น
อ๋อ
ดูนะครับเดี๋ยวผมให้อนุโมทนาบุญแฟนคลับริโชคนะครับ
อ่า
นี่
อ่า
ให้ตัวไก่ๆได้กินบ้างนี่
อืม <laughs> เออ
ไม่ได้
ทางนู้นทางนู้น
เฮียกดให้เล็กรูปนึงครับเฮียพร้อมยัง1 2 3กดเลยนะเฮีย
ไม่ตั้งกล้อง
ตั้งกล้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งหมดเดี๋ยวกันดิมิน
ก็เดี๋ยวฟังปิ๊บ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 ก็ค่อยอันนั้นเด็ก
พี่มาเก็บตัว พี่ปุ๊อ่ะยืนไกลๆกัน
มันปิ๊บปิ๊บแล้ว
ปิ๊บยัง
เอาเอา
เดี๋ยวยัง action
ถามเปล่าไม่รู้ แย่ไหม
แล้วเขาเรียกอะไรอ่ะพี่พูดตรงนี้
ก็
ไหนมันเป็นแกรนด์แคนยอน
มีความสุขใจที่ได้
เอาหน้าผาเนี่ยเหรอ
ให้อาหารแก่ปลากิน
เล็ก
ครับ
เขาเรียกแกรนด์แคนยอนนะมันเป็นหน้าผาเนี่ย
ไหนอ๋อ มันไม่ใช่แบบต้นไม้ธรรมดามันจะเป็นหินแบบเหมือนแกรนด์แคนยอนเนี่ย เขาเลยเปรียบเปรยว่าเป็นแกรนด์แคนยอนนะ
ใช่
ไอแกรนด์แคนยอนนี่ของอเมริกาใช่ไหมครับเฮีย
ใช่
นะครับ
คือหน้าหินผา
ครับ
เยอะ
มีปลาสวยด้วยนะเมื่อกี้เห็นมีสีขาวแดง
ๆนี่ไอ้ปลาบึกเนี่ย
อ๋อเหรอนี่ปลาบึกเหรอ
ไอ้ไม่ไอ้ปลาอะไรอ่ะ
ดุกอุย
ไม่ใช่อะไรเขาเรียกอะไรนะเดี๋ยว ก็ปลาบึกก็ไม่ใช่เหรอ ปลาตัวใหญ่ๆนี่ปลาอะไรนะ
โอ้นี่ ไอ้นี่ปลานิล
ไม่ใช่ไม่ใช่สีถ้ามีสีอะครับ ไอตัวหนวดใหญ่ๆอ่ะ
อ๋อหน่วยใหญ่ๆปลาสวาย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่สวาย
ไหน
ปลาอะไรกันนะ
เดี๋ยวไปดูที่มีแสง
จะว่าบึก ต้องถาม
ก็ โอ้โหปลาเยอะแยะเลยนะครับปลาเยอะแยะเลยนะครับ มาเลี้ยงกันได้เลยครับมาเที่ยวมาทำบุญกันนะครับ ก็จะมีความอิ่มเอิบปิติใจในบุญเป็นการให้ทานอย่างหนึ่งนะครับ
อ่ะ
เจมีตัวสวยด้วยนะ
หนึ่งสองสาม
อืม
เมื่อกี้มีตัวใหญ่
อืม
เต็มไปหมด มีมดแดงด้วยครับ ระวังนะครับ
ปลานิล ครับ
เดี๋ยวจะได้กระโดดลงน้ำไปกับปลาครับ มันโดนมดกัดนะครับ
มดเยอะอะฮะ
ผมช่อง YouTube ริโชคนะครับ คุยได้ไหมครับคุยได้นะครับ
อ๋อ อ๋อครับผม
สวัสดีครับ มาเที่ยวจากไหนครับผม
มาจากชลบุรีครับ
โอ้โห ไกลกว่าผมผมนครปฐมนะครับ
อ๋อครับ
แล้วมาบ่อยไหมครับผมคุณพี่ชื่ออะไรครับ
<laughs> ก็ ชื่อเล็กครับ
ชื่อเล็กชื่อเหมือนผมอีกแล้วนะครับ
อ่า
ผมก็ชื่อเล็กเหมือนกันครับ
ครับ
<laughs> แต่ผมมีชื่อจีน
มาปีละครั้ง
<laughs> บ้วยเล็ก
อ่าครับ
มาปีละครั้งแล้ว
เขาเป็นเขยระนอง
อันนี้
เป็นเขย
อ๋อ
แฟนก็อยู่ระนอง
ระนอง
อ๋อ
มารับ
ไม่มาไม่ได้อย่างนี้ <laughs> ถ้าไม่มาไม่มีเมีย
อ่าต้องมา มีปัญหา
มารับแม่ยายมารับแม่ยาย
<laughs> มารับแม่ยาย
อ๋อมารับแม่ยาย
ไปนอนไปเที่ยวที่ชนนะครับ
อ๋อครับผมเป็นภาคบังคับต้องมานะครับ
ต้องมาครับ
และเดี๋ยวโดนไล่ออกจากความเป็นลูกเขย
<laughs>
<laughs> แล้วมาที่นี่กี่ครั้งแล้วนะ ปีละครั้ง
อันนี้มาครั้งที่สามที่สี่อะครับ
รู้สึกไงบ้างครับ
ก็สวยครับแบบมาธรรมชาติเงียบสงบ
ครับผม
สำหรับคนชอบมาที่ไม่พลุกพล่านก็อันนี้โอเค
อย่างนี้ที่ชลบุรีมีไหม
มีฮะมี ชื่ออะไรนะหมวยแล้วที่ตรงแยกคีรีอะอะไรแคนยอนนะ
อ๋อ ก็มีเหมือนกัน
อ๋อ มีเหมือนกันมันก็เป็นลักษณะบ่อดินร้างแล้วก็พอเขาเลิกขุดมันก็มีน้ำขังมีต้นไม้ขึ้นมันก็กลายเป็นลักษณะเหมือนคล้ายๆอย่าง
อ๋อ อ๋อ เชียงใหม่ก็มีนะครับ เคยไปเที่ยวไหม เชียงใหม่
ยังเลยครับผม
ยังเคยไปเที่ยวชลบุรีไหมคะ
ครับครับ เอ๊ะเชียงใหม่หรือลำปาง เคยครับ แต่ว่าไอ้ตรงแคนยอน
เพิ่งใหม่อันนี้ก็ใหม่เหมือนกันเพิ่งจะโปรโมทเป็นที่ท่องเที่ยวใหม่
ไม่เคยไป อ๋อ ครับ
ครับมันก็ใหญ่เป็นบ่อใหญ่หรือจะใหญ่กว่านี้นะฮะ ครับ
อ๋อ ครับผม
ใหญ่กว่านี้แต่ว่าอันนี้จะ ร่มเย็นกว่า
ครับ ก็รู้สึกว่าวันนี้คือพอดีว่ามันเพิ่งผ่านมรสุมนะ
ธรรมชาติร่มเย็น อ่าครับเย็นสบาย
เย็นสบายดีครับ ขอบคุณมากเลยครับ
ครับผม
มีอะไรจะชวนคนมาเที่ยวแน่ๆนี่คนระน็องใช่ไหม
ก ใช่อันนี้คนละนอง
ชื่ออะไรครับผม
ชื่อ
มีอะไรจะชวนคนเผื่อคนดูอยู่ต่างประเทศกลับมาเมืองไทย หรืออยู่หลาย ๆ จังหวัดในเมืองไทย เชิญเลยเป็นตัวแทนคนระนองเชิญคนมาเที่ยวได้เลยครับ
ระนองมีแหล่งท่องเที่ยวเยอะ
อยากให้ไปไหนบ้าง เช่น
ระนอง มี
ที่ไหนบ้าง ที่แบบน่ามาเอาสามอันดับพอ
ที่น่ามาก็บ่อน้ำร้อน
บ่อน้ำร้อน
ภูเขาหินภูเขาหญ้า
ภูเขาหญ้า
ภูเขาหญ้าอ๋อ ผมไปมาแล้ว
ภูเขาหญ้าบ่อน้ำร้อน
ครับ ครับ
น้ำตกน้ำตกหงาว
น้ำตก
น้ำตกเหงา
น้ำตกเหงา
ใช่
ครับ
บ้านเทียนสือ
บ้านเกิด
เอาบ้านเทียนสือ
บ้านเทียนสือมีอะไรบ้านเทียนสือมีอะไรครับ
ม
มันเป็นแหล่ง
ี ชุมชนกับโบราณ
โบราณอ่ะ
แหล่งโบราณ
บ้าน100 ปีของตระกูลณ
อ๋อ
ระนอง
อ๋อครับเข้าไปเที่ยวได้
เข้าไปเที่ยวได้นี่ไปมาแล้วถ่ายรูป
หรอครับ
เนี่ยแต่งชุดเนี่ยไปได้ไปถ่ายกัน
ลาเจอท่านยังอยู่ไหม
ของ เจอทายาท
ท่านไม่อยู่แต่มีทายาทรุ่นที่ 6หรือที่ 7มี
พอดีเจอทายาท
อ๋อ
ทายาทอยู่ตอนเนี้ยอยู่เขาบอกว่า
ผมผ่านฮวงซุยของท่านนะครับ <laughs> ครับผม
อ๋ออันนั้นต้นตระกูล
อ่า
แต่ทายาทอะอยู่ตรงนั้นเยอะเลยไปสิไปเที่ยว
ครับ อืม
มีอาหารการกินแล้วก็บริการเต็มที่เขาบริการให้ข้อมูลดีมากเลย
อ๋อ ครับผม อืม โอเค ขอบคุณมากครับ คุณอะไรครับ
ค่ะ ชยดาค่ะ
ชยดานะครับ คนระนองแรงใต้แรงใต้ยินตรงนี้
ค่ะคนระนอง
ให้เห็นแคนยอนนิดนึงนิดนึง แรงใต้ขอฟังสักหนึ่งท่อนหนึ่งท่อนอ่ะช่วยแรงใต้ให้ฟังหน่อย เอาเลยครับ เชิญนิดนึงครับ
พูดแบบ แหล่งท่องเที่ยวใช่ไหมพูดไปชื่อ
ตรงนี้ก็ได้รู้สึกยังไงเนี่ยมาตรงนี้
อ๋อตำเนียงทองแดง
ใช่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 เชิญเลยครับนิดนึงขอนิดนึง
เราคนใต้ก็จริงแต่เราพูดได้เพราะว่าจะเป็น
อ้าวเหรอครับ
พูดได้ <laughs> ก็ขอเชิญชวน เพื่อนๆทุกจังหวัดให้มาเที่ยวระนอง
ครับ
สถานที่ท่องเที่ยวเยอะมากเลย
ครับ
อ่า ระนองแคนยอน บ่อน้ำร้อน
อืม
แล้วก็ภูเขายา
อือฮึ
มาเที่ยว
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
โอเคสวัสดีครับ <laughs> ขอบคุณที่มาร่วมรายการไปก่อนนะครับผม ก็รู้สึกว่าสวยงามดีมีความสุขใจ ก็ใครว่างก็แวะมานะครับ ระนองแคนยอนครับระนองแคนยอน สวยงามดีช่อง YouTube ที่โชคก็วันนี้เดี๋ยวไปไหนต่อเดี๋ยวติดตามชมกันต่อไปนะครับสวัสดีครับ